คันนี้เครื่อง สามพัน ซีซี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโลค่ะ ล้อแม็กยางใหม่นะคะ คู่หน้า ล้อหลังเป็น เอ็กซ์ ซี ดี ค่ะ ล้อผ่ายางใหม่เบิกใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ ปลายปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ คันนี้ประกอบช่วงล่างไว้ให้นะคะ ตอนนี้ประกอบไปแค่ สาม ตันก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าเอาไปวิ่งไม่เกิน สาม ตันใช้คันนี้ได้ค่ะ ถ้าหากจะเป็นเพลาลอยนะคะ เดี๋ยวมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็คือเดี๋ยวจะเพิ่มเป็นแหนบ ยี่สิบ มิลไปให้นะคะ เป็นแหนบ ยี่สิบ มิล ห้า แผ่นค่ะ แล้วก็เป็นเพลาลอยนะคะ เพลาลอยเบรกมือตรงรุ่นมี เอ บี เอส ตรงรุ่นนะคะ คอกสูงเมตรสามสิบห้าค่ะ เป็นคอกแฟมเลสนะคะ ภายในคันนี้ก็ดูเรียบร้อยเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีการเจาะ หรือว่าแต่งเครื่องเสียงให้ดูรกตานะคะ ถ้าชอบเดิมๆพวงมาลัยเดิมนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าค่ะคันนี้ เป็นเครื่องยนต์ วี จี เอ็กซ์ Turbo นะคะ เป็นกระจกไฟฟ้า เป็น Airbag ค่ะ เป็น Airbag คู่หน้านะคะ คนขับคนนั่งค่ะ สภาพภายในดูดีค่ะ